ขอขอคอมเมนต์ส่วนตัวเล็กน้อยว่าจริงๆแล้วอ่ะรู้สึกประทับใจมากนะคะ
ได้
แล้วก็เมื่อกี้ที่มานั่งแล้วก็ดูแต่ละคนโชว์เนี่ยคือรู้สึกจริงๆว่ามันคือมันคือศิลปะบนตัวเราจริงๆอ่ะอิงก็คืออิงคือพอมานั่งแล้วเห็นถึงความตั้งใจแล้วก็เห็นต่างๆที่แบบทำมานะคะแล้วคุณวดาวก็เล่าให้ฟังด้วยว่าทำกันเองหมด
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นวิกจะเป็นเสื้อผ้าก็เย็บเองออกแบบเองตามสไตล์ที่แบบเราชอบ อิงว่ามันเป็นความครีเอทีฟมากๆของ community นี้นะคะที่จะสามารถใส่ศิลปะตั้งแต่เรียกว่า head to toe
ค่ะ
ได้เลยจริงๆ และอิงรู้สึกว่ามันแบบมัน amazing อ่ะ อันนี้ขอพูดแบบไม่มีหลักการอะไรเอาจากใจล้วนนะ
ค่ะ
ว่ามัน amazing มากๆ แล้วอิงก็ถามตลอดว่าแบบทำไมถึงยืนบนส้นสูงเข็มได้เก่งขนาดนี้ เต้นและกระโดด คือออกมาแสดงเนี่ยมันอิงเห็นเลยว่าต้องผ่านการฝึกซ้อมจากการฝึกซ้อมเนี่ยต้องผ่านความรักและความชอบข้างในจิตใจด้วย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่อิงว่าน่านับถือมากๆ อันนี้นะคะ อิงว่าอิงโดนพลังของซอฟต์พาวเวอร์ของ drag ที่นี่แล้วค่ะ
สุดยอด
พลังซอฟต์พาวเวอร์ส่งมาที่อิงแทน
สุดยอด
นะคะ ก็รู้สึกว่าชอบแล้วก็ชื่นชม
ค่ะ
มากๆอะนะคะ
เมื่อคืน
ใช่ เนี่ยกาวยังร้อนอยู่